อันนี้ไม่ได้เปิดแบบ Bukkit เลยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังหา obsidian ไม่เจอครับ บ้าเราอยู่กับกูสามอันเลย อ่ะ ไม่ต้องหรอก
เสกเองผมเสกเองผมเสกเอง
มี เดี๋ยวพี่ไปหา obsidian มาให้
เร็วครับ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 
อ่ะอ่ะเอาโอ้โอ้เจอแล้ว
เจออะไร
ผมเสก
obsidian
ไหน
ตรงไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย ช่างมันตอนนี้รีบขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปยังไงเอ่ย
ปีน
พี่เจอตรงไหน
คิดทีมหมดแล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็
ผมลืมให้พี่อ่านเล่มนี้เลยอ่ะดิอิน
เอาวัตถุดิบมาเอาวัตถุดิบมาไหนเล่มนี้
หนังสือ
เล่มไหน มา เอามาดิ The end ฮะ
จาก
Your done is amazing in your quest. I tell you now, there were never any radar. I craft the idea together order to hone your skill.
คน
However, the danger was still real.
เฮ้ย คน
The mass of monster and all is as of today you pro you vote the Legion of Hero is a honor accept you now. Please take it. Please เอ้าเฮ้ย The end แล้ว The end แล้ว
จบละ
จบแล้วเอามาเร็ว
มาแล้วมาแล้วอีกคนนึง
เอาส่วนประกอบมา สุดท้ายเราก็ต้องทำพิธีกรรมอะไรให้สำเร็จนะครับ
ครับ
มาแล้วอีกคนนึง
เอามาเร็ว
เอาอะไรมา
สิบ
กระจกอะไรของที่จะเอาไว้คราฟอะ
ไม่มี
กระจก
กระจกสกปรก
ใน Nether Star หายไปไหนอะ
ตีผมทำไมไม่ได้อยู่พี่ไม่ได้อยู่กับผม
เอามาเร็ว
ในต้นจะตามอยู่กับผม
ไม่ได้
ผมให้
เอามา
ตามไม่
หมดแล้ว
Nether Star เอามาเร็ว
อยู่กับ
แล้วก็กระจกอีก5อันด้วย
กระจกอยู่นี่
โอเค ขอ Nether Star
ไม่ได้อยู่กับผม
ไม่ได้อยู่กับผม
ใช่ไม่ได้อยู่
มา
เสกเลยครับ
Nether Star โปรดใช้ความเกรียนในการรับชม อันนี้คือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้มาเล่น โอ้ มา สร้างเลย
พี่ขออาหารหน่อยจะตายแล้ว
แป๊บนึงครับ Nether Beacon
อาหาร
อาหารใช่ไหม
ใช่ มาเอาอะไรแกอ่ะ ไอ้เด็ก
อาหารไม่มีนะหมดแล้ว
งั้นต้องเสก พี่ผมขอเสกนะผมหิว
ไม่เป็นไร โอเคตอนนี้ภารกิจ
พี่ผมขอแค่นี้
ของแมปนี้หมดแล้ว
แม็กหมดแล้วเหรอ
ใช่แมปหมดแล้ว ต่อไปเราจะมาเล่น TNT กันดีไหม
เอาเลย
อย่าเพิ่ง
อุ้ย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 อะไรล่ะ
พี่เห็นมันบอกว่ามันต้องเป็น Herobrine อะไรสักอย่างมันบอกว่ามี The End ด้วยไม่ใช่เหรอ มันต้องไป The End ด้วยอะแบบเนี้ย
ไม่มันบอกว่า the end เฉยๆแล้วสุดท้ายมันก็ว่า thank for much for playing this map I would be honored ก็คืออันหน้าสุดท้ายของอันเล่มนี้มันบอกว่าขอบคุณที่เล่นแบบนี้
ระเบิดทิ้งเลย
มาเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เริ่มตัวละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจุดเอาให้มันล้อมทั่วเซิร์ฟเลยทั่วเซิร์ฟเลย
โอ้ไม่หรอก เออ
พี่ครับเดี๋ยวพี่ไปโหลดแบบ เรือ
มา การปิดเซิร์ฟครั้งใหญ่อู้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 
อู้ทำไมทุกคนค้างวะ เออ
โหลด
สุด
อะไรอ่ะ
สเปคเครื่องดี สเปคเครื่องดีพอเนี่ยโอ้โห Survival มีแค่อย่างเดียวครับก็คือ
โอ้
ไอ้นี่ เมื่อกี้พี่ไม่ได้ออกไปไหนเลยรู้ไหม
ไหน อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้ไม่ค้างเงินเดียว
บอกแล้วว่า enchant ไม่พัง
enchant ไม่รู้
ไอ้ช้ามันโดนทาน
แต่ beacon หายไปแล้ว
เบียคอนหาย
เบียร์คอนนี้จะไปเหลืออะไรล่ะ
เบียคอนจะเหลือเหรอเบียคอนจะเหลือเหรอ
แต่ enchant จะขาด
เมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกมากแต่พี่ไม่ได้ออกจากเซิร์ฟ
เมื่อกี้แหลกมากสุดเลย
เฮ้ยผมไม่ได้ออกนะมันไอ้นั่นเองหลุดออกไปเอง
มา ไม่รู้ใครบังอาจเริ่มจุดก่อนนะเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นใครล่ะ
ไม่รู้ดิ
เอ้า เฮ้ยไม่มีใครปัก redstone ทับเอาไว้นี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โหจะไปเหลือแล้วเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
เออ enchant ไม่หาย enchant ไม่หาย
โอ้โห
โอ้ดีจริงๆครับ
ก็สุดเลย
คุณสมบัติพิเศษของ enchant กับไอ้พวกตั้งแต่หิน obsidian แล้วก็ bedrock นี่ โดนระเบิดเท่าไหร่มันก็ไม่พังนะ
ก็ยัง
แล้วเราจะมาฉลองเป็นงานอีกอย่าง
เฮ้ยตรงนี้ไม่บึ้มตรงนี้ไม่บึ้มตรงนี้ไม่บึ้มเอา
เพิ่งจุดนะ
พี่
ไป ครับ
พี่คะพี่ลองทุบบล็อก
อืออะไรนะ
พี่ลองทุบบล็อกหินบล็อกนี้ดิที่ผมวางไว้ตรง bedrock อะ
ทำไมอ่ะ
ลองทุบดิ อย่าเพิ่งทุบ
ใครก็ได้ฟัง
อย่าเพิ่งทุบ พี่ทุบธรรมดาดิอย่าใช้ TNT
ใช่เนี่ยเหรอ
อย่าเพิ่งทุบธรรมดา โอเคทุบธรรมดา
ทุกธรรมดาเลยใช่ไหม
ใช่ทุบธรรมดา
เฮ้ย ซิเวน เฮ้ยอย่าเอา silverfish ออกมาดิพี่เกลียดมากเลยรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไอตัวขี้ประจิ๋วแต่กัดเจ็บนี่พี่ไม่ชอบ
อย่าแบบมดอะเหรอ
เหมือนมดนี่แหละ นี่ ล้างเผ่าพันธุ์มันเลย
ถามว่าพัน ก็พอ
มันไ
ถามว่าพันมีโลกอีก
ม่มีตัวไหนรอดสักตัวหรอกเล่นเกม
เดี๋ยวก็มีแล้วพี่
โอ้โห
ก็ระดับ
ติดกันเนี่ยฟังติดกันเนี่ย
อันนี้จะเป็นภาพสุดท้ายนะครับภาพสุดท้ายก่อนปิดงานจริงๆครับ คุณจัดการเสร็จยังครับ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วครับ ถ้าโรยดิดได้ก็ดีดีครับ
ช่างมันมาเสร็จโอเคเดี๋ยว
โอ้แป๊บนึงขอวางข้างบนก่อน
อะไรมากมายเดี๋ยวก็เล่นจุดเลยเนี่ย
โอ้โหอย่ารีบร้อนครับ
ประธานใจร้อนเซิร์ฟเอียแบบนี้มันจะรอดไหมเนี่ยพอแค่นี้แหละ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ยังไม่นั่นเลย
อย่าให้คนอื่นเข้ามา
แล้วมันจะแหลก ถ้าคนอื่นเข้า
โอเคได้แล้วใช่ไหม
จุดเลย
โอเค วันนี้สวัสดีครับ
วัน หยุด
ไม่ทันแล้วบ๊ายบาย
ว้าว อย่างฟอลโลด้า
ฟอร์เดอร์